คลิปนี้น่าจะเป็นขวัญเป็นกำลังใจเป็นความเขาเรียกว่า healing จิตใจพวกคุณให้รู้สึกฟูดีๆนะครับผมของงบประมาณเพื่อซื้อเสื้อให้ลูกสาวที่กำลังจะขึ้นป.1 ได้ไหมครับพี่นี่เป็นข้อความที่พิมพ์มาจาก FC ของ Toon Vegan ที่กดติดตามตูนมานานมากแล้วนะครับแล้วเผอิญว่าพี่ก็พอจะขายของได้นึกออกไหมพี่ก็ประเจียดบางส่วนที่พี่พอขายได้ในวันนั้นอ่ะเหมือนที่พี่ถามยิ้มมาว่าวันนี้พี่พอจะมีรายได้ไหมอะไรเงี้ยยิ้มก็บอกว่าพอได้พี่ แล้วทีนี้ก็คือแบบว่างั้นก็อยากจะช่วยเหลือคนบ้างในเคสนี้ผมทำการช่วยเหลือไปนะครับผมด้วยการที่โอนเงินให้เขาไปซื้อเสื้อให้ลูกสาวเขาแล้วน่าจะเป็นเสื้อที่รวมกับที่ปักด้วยใช่ไหมครับเรียบร้อย
ขอบคุณพี่ Toon Vegan มากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
เขาได้บอกเล่า detail ของเขาให้ฟังนะครับว่าชีวิตเขาตอนนี้มีปัญหาเยอะมากเนื่องจากเขาเลิกกับแฟนนะครับแล้วก็แฟนก็ทิ้งลูกไปเลยนะครับผมแล้วก็ลูกกำลังจะขึ้น ชั้นป.1 อะไรแบบนี้ครับแล้วเขาต้องมาใช้หนี้ที่ตัวเขาเองเขาไม่ได้สร้างนะแต่ว่าเป็นคนในครอบครัวเขาเป็นคนสร้างนะครับผมซึ่งการที่เขาทักเข้ามาแบบนี้มันทำให้เรานึกย้อนไปถึงชีวิตวัยเด็กของเราเนาะที่ขาดโอกาสในการไม่มีข้าวกินไม่มีการศึกษาไม่มีเสื้อผ้าใส่ด้วยซ้ำ มันทำให้เรานึกย้อนไปไงว่าเด็กไม่ผิดนะยิ้มพี่ก็เลยเรียกเขาเข้ามาแล้วก็ให้เขามาเจอพี่ที่ห้างแล้วก็แลดูเขาเกรงใจมากเลยอะนึกออกไหมเขาเกรงใจมากเขาไม่กล้ากินไม่กล้าอะไรเลยจนพี่ต้องไปเค้นเขาว่าลูกสาวชอบกินอะไรสรุปคือลูกสาวชอบกิน KFC พี่ก็เอาโอเคงั้นเนรมิตทุกอย่างให้ลูกสาวได้สมหวังด้วยก็คือพาเข้าไปในร้าน KFC เลยแล้วก็พาไปนั่งออเดอร์แรกของน้องเข้ามาแล้วนี่เลยครับผมน้องเขาชอบกิน KFC เห็นไหมมีทาร์ตด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
มีทาร์ตด้วยดูสิครับ นี่โอ้กินเฟรนช์ฟรายด้วยนะคะ หนูพี่แนะนำว่าให้กินตัวนี้ก่อนเพราะว่ามันแป๊บเดียวมันเหี่ยว ครับผมเลย นี่คุณพ่อสู้ๆนะครับ นี่หนูกินอิ่มแล้วทีนี้ตาคุณพ่อกินน้ำกันหนู เชียร์คุณพ่อเลยเร็วอ้าว สุดท้ายพี่ก็พาเขาไปเดินซื้อ บอกว่าอุปกรณ์ในการศึกษาเนี่ยยังขาดอะไรอีกไหมใช่ไหม เขาก็ไม่กล้าพูดพี่ก็อ่ะพี่จี้เลยรองเท้าเป็นยังไงบ้างรองเท้านักเรียนรองเท้ากีฬาสองอย่างเนี้ย ก็จี้เอาสุดท้ายแล้วคือเขาก็บอกว่ามันก็ไม่โอเคแล้วล่ะก็เลยซื้อใหม่ให้เลยเรียกว่าซื้อเอาแบบดีๆให้เลย นะฮะแล้วก็เป็นภาพตามนี้หนูจ๋าปกติหนูใส่รองเท้าไซส์อะไรคะ
30ค่ะ
30เมื่อกี้นี้ รองเท้าที่หนูใส่มาไซส์อะไรคะ
27
27นะโอเคก็เอาไซส์เผื่อไปไซส์หนึ่งเนาะเผื่อโตอะไรเงี้ยครับ สุดท้ายก็ลงท้ายด้วยการที่เดินในงานครับในงานมหกรรมอาหารในงานอยากกินอะไรชี้เอาเลยเขาก็ชี้เอาแค่บางอย่างนึกออกไหมแล้วก็ไปลงเอยด้วยอะไร Mister Potato ใช่ไหมก็อยากกินก็พี่ก็โอเคชี้เลยอยากกินอันไหนแล้วทีเนี้ยในการที่เขาอุตส่าห์แบบเดินทางมาหาพี่พี่ก็ให้เงินติดตัวเข้าไปอีก1,000นะฮะเขาก็ก่อนหน้านี้เขาส่งภาพมาบอกว่าในช่วงเวลาที่ผมมาส่ง400 บาทไปให้เขาซื้อเสื้อให้ลูกใช่ไหม แล้วก็ช่วยใช้หนี้เขาด้วย 2,400 สำหรับเขามีหนี้ทั้งหมดอะ24,000ครับพี่ใช้ไป 2,400 ให้เขาปิดไปได้งวดหนึ่งเขาจะได้เอาเงินเดือนที่เขาได้จากการทำงานอะไปพาลูกอะ ไปกินนั่นกินนี่ให้มันคู่ควรกับเทศกาลก็เลยกลายเป็นภาพที่สวยงามตามนี้ครับก็คือเนี่ยฮะเขาได้มีการพาลูกไปกินข้าวก่อนหน้าที่จะมาเจอพี่ แล้วก็แบบว่ามันเป็นวันสงกรานต์ที่งดงามมากอะที่แม้ว่าเราจะไม่ได้เล่นน้ำนะแต่เรารังสรรค์ชีวิตของใครบางคนให้เขาได้เติมเต็มช่วงเวลาที่มันงดงามมากเลยสุดท้ายแล้วพี่ก็ทิ้งคลิปไว้เดี๋ยวหนูจะได้เห็นคลิปนี้ตอนหนูโตนะคะ มีอะไรอยากจะฝากบอกตัวเองในอนาคตไหมคะ เฮ้ สวัสดีเพื่อนอย่างนี้เหรอ <laughs> มีอะไรจะบอกตัวเองในอนาคตไหมคะ
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าวันเนี้ยพี่ตูนพาไปกินข้าว
ยังไม่รู้เลย
อร่อยไหมรู้สึกไงบ้าง อร่อยค่ะ
ชอบไหมคะวันนี้ KFC อร่อยไหมคะ แล้วก็อันนี้
เสื้อผ้าอันไหน
เสื้อผ้ารองเท้าได้แล้วนะมีรอ่
นี
งเท้าพละคู่หนึ่งรองเท้านักเรียนอีกคู่หนึ่ง
ถูกใจไหมคะ
มีความสุขไหมคะเจอพี่ตูนวันนี้ โบกมือให้ตัวเองในอนาคตหน่อยค่ะ
เย้
เย้ โอเคนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับใครก็ตามนะครับที่กำลังท้อกับชีวิตอยู่แล้วกันเนาะได้เห็นคลิปนี้ผมหวังว่าคุณจะมีความสุขนะครับผมแล้วก็คิดในใจนะครับว่า ทำเพื่อคนที่เรารัก คำว่าท้อมันไม่มีในเส้นทางของเรานะครับผมตามนี้นะครับ สุดท้ายเขาก็เหมือนกับว่าเขาจะขอยืมอีกก้อนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเปิดร้านสัก เปิดร้านสักแล้วเขาต้องการที่จะสู้ชีวิตแล้วก็แฟนเก่าคือเอาอุปกรณ์เขาไปโยนทิ้งอะไรประมาณนี้ก็ประมาณนี้นะพี่ก็เลยเนี่ยล่าสุดก็โอนไปให้เขาอีก 3,000 แล้วเขาบอกว่าเขาจะใช้คืนก็มารอดูว่าพี่จะเอาคืนไหม <laughs> มาลุ้นกันว่าพี่จะเอาคืนไหม
ไม่ต้องลุ้น
<laughs> ก็เนี่ยเป็นเรื่องราวดีๆที่ผมอยากจะแชร์มาให้ทุกท่านฟังนะครับว่าจะบอกว่า ในช่วงชีวิตวัยเด็กของผมเนี่ยมันลำบากมากแต่เราไม่ได้มีใครมาช่วยเหลือเราอะไรแบบนี้แต่ว่าเวลาในวันที่เรารู้ว่าเรามีแล้วเราเติบโตมาได้ขนาดเนี้ย ผมทำแน่นอนนะครับผมก็มีเรื่องราวดีๆมาแชร์ให้แบบนี้นะครับไงก็ถ้าใครหรือมีความรู้สึกว่าเครียดกับชีวิตมากๆมีแต่เรื่องที่ไม่ดีทั้งชีวิตเลยอ่ะผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นขวัญเป็นกำลังใจเป็นความเขาเรียกว่า healing จิตใจพวกคุณให้รู้สึกฟูดีๆนะครับผมก็ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม Toon Vegan ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับแต่ว่าเห็นคลิปนี้แล้วไม่ต้องทักมายืมเงินเด้อ